ข้อมูลตัวละคร Agnes Tachyon เจ้าหญิงความไวแสงไร้พ่ายแห่ง Uma musume สวัสดีอีกครั้งครับท่านผู้ชมที่น่ารักทั้งหลายเรมิเดสเจอกันอีกแล้วนะครับกับคอนเทนต์ข้อมูลตัวละครใน part ที่ สิบเอ็ด นั่นเอง ซึ่งในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาท่องสังคมคนเล่นม้า Uma musume กันครับ โดยที่ในวันนี้ผมมาพร้อมกับ Agnes Tachyon หรือเจ้าหญิงความเร็วแสงของผม เอ้ย ของเรานั่นเอง โดยที่ผมจะเริ่มที่ข้อมูลเบื้องต้นของเธอในเวอร์ชันสามมากันก่อนครับแอกเนสคำอธิบายโดยย่อของเธอ เธอเป็นทั้งนักวิจัยและม้านักวิ่ง ผู้ซึ่งไล่ตามขีดจำกัดของความเร็วด้วยพลังแห่งวิทยาศาสตร์ เธอเป็นผู้ที่ไม่หยุดยั้งในความกระหายใฝ่รู้ของตนเอง โดยลงมือทดลองทุกวิธีที่เป็นไปได้กับสิ่งมีชีวิตต่างๆ ซึ่งแต่ละอย่างก็ล้วนอันตรายทั้งนั้นครับ และด้วยความที่เธอจดจ่อกับเป้าหมายอย่างสุดโต่งแบบนี้ หากไม่มีใครคอยดูแลเธอ เรื่องต่างๆที่สำคัญในชีวิตเช่น การทานอาหารให้ตรงเวลาก็จะถูกละเลยไป เธอเป็นคนที่ฉลาด มีความอยากรู้อยากเห็น สิ่งที่เธอหลงใหลที่สุดมีแค่โปรเจกต์การวิจัยเพื่อค้นหาขีดจำกัดด้านความเร็วเพียงเท่านั้น เธอใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการวิจัย ในบางครั้งเธอเข้าขั้นใช้คำว่าหมกมุ่นจนไม่หลับไม่นอนได้อย่างเข้ากันเข้ากัน คือข้างขนาดที่ตัวแอกเนสมักจะพลาดการแข่งหรือคาบเรียน แม้แต่กิจกรรมภายในโรงเรียน เช่นการทำอาหารหรือฝึกซ้อมก็ไม่เคยแตะ เพราะให้ความสำคัญกับงานวิจัยของนางนี่แหละ สุดท้ายเลยคือนางยอมถึงขั้นยอมรับบทลงโทษจากทางโรงเรียนเพื่องานวิจัยของนางเลยนะ ยอมใจจริงๆ ส่วนลักษณะการพูดคือแอกเนสจะเป็นคนตรงๆครับ มีความสัตย์จริงและแสดงความเห็นของตัวเองอย่างเปิดเผย การที่เธอมาพูดในสิ่งที่เธอคิดกับคนตรงหน้าอย่างไม่ปิดบัง หรือแม้กระทั่งการหัวเราะเสียงดังในสถานการณ์ที่ไม่น่าจะหัวเราะออกมา โดยเหตุนี้ทำให้เธออาจดูเข้ากับคนอื่นยากหน่อย เธอเป็นผู้ที่ไม่ยึดติดกับแบบแผนและมักจะไม่ไหลไปตามคนหมู่มาก อีกทั้งดูเหมือนว่าเธอจะไม่ใส่ใจนักว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรเกี่ยวกับตัวเธอ ลักษณะเฉพาะตัวแบบนี้ยูนิคดีนะ โดยตอนที่เธออยู่กับเทรนเนอร์ก็ยังคงเป็นแอกเนสที่เป็นม้าตรงๆดังเดิมนั่นแหละครับ จะมีพิเศษหน่อยก็จะมีท่าทีหยอกล้อแหย่เล่นนิดหน่อย ซึ่งแอกเนสก็มักจะเรียกตัวเทรนเนอร์ของเราว่าเจ้าหนูทดลองครับ แอกเนสมีความคาดหวังต่อตัวเทรนเนอร์ของเราค่อนข้างสูงครับ แถมในบางครั้งเธอก็แสดงท่าทีเป็นฝ่ายควบคุมหรือมีอำนาจเหนือกว่าตัวเทรนเนอร์นะ น่ารักไปอีกแบบเหมือนกัน อันนี้ดูท่าจะอวยไปหน่อย มาที่ลักษณะภายนอกที่ปรากฏของแอกเนสกันครับ เธอเป็นสาวม้าผู้มีผมสั้นสีน้ำตาลยุ่งๆ มีปอยผมสั้นที่ชัดมากโค้งไปทางด้านหลังในมุมแปลกๆ เธอมีดวงตาสีแดงที่ไม่มีประกายตา มีลวดลายประหลาดคล้ายตารางแนวนอนอยู่ภายใน และยังใส่ต่างหูข้างเดียวที่หูขวาเป็นรูปโครงสร้างทางเคมีของอินเดน เธอใส่เสื้อกาวยาวแบบนักวิทยาศาสตร์ที่ยาวคลุมมือเลยปลายนิ้ว และไม่แถบลายทางบริเวณแขนเสื้อด้านบน สีแดงสลับกับแถบเขียวอ่อนออกสีมิ้นท์ๆหน่อย ตรงช่วงสะโพกของเสื้อมีสายคาดสำหรับใส่อุปกรณ์สองคู่ประดับอยู่ โดยที่ในสายคาดนั้นบรรจุหลอดทดลองที่ปิดจุกเอาไว้ ภายในหลอดทดลองมีของเหลวสีน้ำเงิน และสีเขียวอมน้ำเงินสลับกัน เธอใส่เสื้อสเวตเตอร์สีเหลืองที่สวมทับเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีดำที่มีปกคอ มีลายแถบสีเหลืองพร้อมเนคไทสีดำ เสื้อสวมถุงน่องสีดำและรองเท้าส้นสูงสีขาว โดยที่ไม่มีทั้งกางเกงหรือใส่กระโปรงให้เห็นอย่างชัดเจน ซึ่งอาจจะไม่ได้ใส่แหละนะ เพราะว่าสเวตเตอร์ของนางยาวถึงต้นขากันเลยทีเดียว โดยที่แอกเนสนั้นไม่เหมือนกับสาวม้าตัวอื่นๆครับ เธอมักจะใส่เสื้อกาวคู่กับชุดยูนิฟอร์มของโรงเรียนอยู่บ่อยๆ ต่อที่เรื่องความสัมพันธ์ของตัวละครครับ เริ่มที่แอกเนสดิจิตอลเธอกับทาคยอนเป็น roommate กันครับ ส่วนในชีวิตจริงตัวดิจิตอลเป็นม้าแข่งของทาคาโอะวาตานาเบะ ตัวดิจิตอลมีอายุมากกว่าตัวทาคยอนหนึ่งปีครับ โดยที่ทั้งคู่ไม่เคยได้แข่งด้วยกันเลย เนื่องจากตัวทาคยอน retire ไปก่อนเวลานั่นเอง ต่อที่ไดว่าสกาเลตแอกเนสมักจะใจดีกับเธอเสมอ ซึ่งในชีวิตจริงแอกเนสก็คือพ่อของไดว่าครับ ไม่แปลกเลยนะที่จะใจดีกับลูกของตัวเองอะนะ ต่อกันที่แอร์เชคเกอร์ในชีวิตจริงตัวเชคเกอร์ถูกพี่ชายของทาคิออนอย่างอากูเนสไฟลเอาชนะไปในการแข่งครับ ต่อด้วยแมนฮัตตันคาเฟ่ครับ ตัวนี้คุ้นเคยกับทาคิออนของเราเป็นอย่างดีครับ ในเมพวกเธอจะแชร์ห้องกัน ส่วนในชีวิตจริงตัวแมนฮัตตันเป็นลูกหลานของซันเดย์ไซเลนเช่นเดียวกับตัวทาคิออนครับ เนื่องจากทั้งสองไม่ได้แข่งขันกันในรายการระดับคลาสสิก แล้วแฟนๆแข่งม้าจึงไม่ถือว่าพวกเขาเป็นคู่ปรับกันครับ พ่วงมาด้วยจังเกิลพ็อกเก็ตทาคิออนกับจังเกิลพ็อกเก็ตทั้งสองเป็นเพื่อนและคู่แข่งกัน ส่วนในชีวิตจริงก็คล้ายๆกันครับ ทั้งคู่เป็นคู่แข่งกันในระดับ Pre Classic ไซเลนซูซึกะ ในเรื่องหลักตัวไทคิออนช่วยซูซึกะในการจัดการกับความกังวลเรื่องขาของซูซึกะครับ ส่วนในชีวิตจริงทั้งคู่คือลูกหลานของซันเดย์ไซเลนเช่นเดียวกัน และอำลาวงการวิ่งด้วยปัญหาที่ขาทั้งคู่ ต่อที่ทานิโนะกริมเลตในเนื้อเรื่องทั้งสองต่างภูมิใจในรุ่นน้องของตนครับ ส่วนในชีวิตจริงลูกสาวทั้งสองตัวของทั้งคู่เป็นคู่แข่งกัน ซึ่งก็คือวอดก้ากับไดว่านั่นเอง เรามาต่อกันที่ข้อมูลของม้าตัวนี้ในชีวิตจริงกันบ้างครับแอกเนสเป็นม้าแข่งในช่วงต้นปี สองพัน เป็นม้าเพศผู้สีเกาลัด เกิดที่เมืองชิโตเซจังหวัดฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น โดยผู้เลี้ยงคือชาไลฟาร์ม เจ้าของของมันมีชื่อว่าทาคาโอะวาตานาเบะ มีชุดแข่งเป็นสีเหลืองหลักแขนแดงพาดโดยลายสีเขียวตรงแขนเสื้อทั้งสองข้าง มีแถบสี sky blue บริเวณตัวเสื้อสองแถบเช่นกัน หากเป็นลักษณะเสื้อคนก็จะออกมาประมาณนี้ เกิดวันที่ สิบสาม เมษายน ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด และในปัจจุบันม้าตัวนี้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อ ยี่สิบสอง มิถุนายน ปี สองพันเก้า ครับ ข้อมูลการแข่งคร่าวๆตอนวิ่งครั้งแรกเมื่อ สอง ธันวาคม ปี สองพัน และวิ่งครั้งสุดท้ายคือเมื่อ สิบห้า เมษายน ปี สองพันหนึ่ง เนาะ วิ่งปีเดียวเองน่าเสียดายแฮะ สังกัดของค่ายลิโตะ โดยมีเทรนเนอร์เป็นคุณมัซยุกิ นากาฮามะคอยดูแล และมีผู้ขี่ชื่อฮิโรชิ คาวาชิ ซึ่งขี่สี่ครั้งด้วยกัน และมีสถิติคือวิ่งสี่ครั้งชนะสี่ครั้ง เอาง่ายๆครับคือไร้พ่ายเลย ตึงเหมือนกันนะเนี่ย โดยมีเงินรางวัลสะสมอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสองล้านแปดหมื่นสองพัน เจแปนเยนครับ โดยชนะลีกใหญ่ๆในรายการ ทู เทาซัน Radio Tampa High ทรี Year Old Stake จี สาม สองพันหนึ่ง ยาโยอิโช จี สอง สองพันหนึ่ง ซาโตกิโช จี หนึ่ง ครับ แถมยังได้ชื่อเสียงอันล้นหลามมาจากการแข่งในรายการ สองพันแปด Japan Comprehensive Breeding Sire อีกต่างหากนะซึ่งเอาเรื่องเลยแหละตัวนี้ ถึงขนาดที่ได้ชื่อเล่นมาเรียกถึง สอง ชื่อด้วยกัน ชื่อแรกครับคือ Super Luminal Particle และชื่อที่ สอง ครับคือ Phantom Triple Crown เอาล่ะ เรามาพูดถึงครอบครัวของม้าตัวนี้กัน Agnes มีพ่อชื่อ Sunday Silence จาก ยู เอส เอ และมีแม่ชื่อ Agnes Fiola จากญี่ปุ่นเนี่ยแหละครับ เป็นพันธุ์ผสมนะ และมีพี่ชายชื่อ Agnes Flight โดยที่ม้าตัวนี้ก็มีลูกกับเขาด้วยนะ ซึ่งก็จะมี Logic แต่ว่า Scarlet Admire Aura Deep Sky กัปตันทุลิ Little Amapola และ Rave d e r s e r ต่อที่หลานครับก็จะมีนอนโกโนยูเมะ ไวฟาโร นิชิโนเดซี่ และอัคทอสครับ เอาล่ะต่อที่โปรไฟล์คร่าวๆของม้าตัวนี้กันครับ Agnes เป็นม้าพันทางที่วิ่งแข่งตอนช่วงต้นปี สองพัน แม้ว่าม้าตัวนี้จะลงแข่งเพียง สี่ ครั้งและต้อง retire ไปก่อนเวลา แต่ในการแข่งทุกครั้ง Agnes สามารถเอาชนะม้าที่ภายหลังจะกลายเป็นม้าระดับ จี หนึ่ง ได้อย่างขาดลอย ผู้คนจึงขนานนามม้าตัวนี้ว่า Phantom Triple Crown Winner ในฐานะพ่อพันธุ์ Agnes ได้ให้กำเนิดม้าผู้ชนะในระดับ จี หนึ่ง ถึง หก ตัว และกลายเป็นพ่อพันธุ์ชั้นยอด อย่างไรก็ตาม Agnes ได้เสียชีวิตอย่างกระทันหันด้วยอาการหัวใจวายด้วยอายุเพียง สิบเอ็ด ปีเท่านั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากเลยนะกำลังรุ่งเลย ซึ่งดีกรีแม่ของ Agnes ก็ใช่ย่อยครับ Agnes Fiola เป็นผู้ชนะในรายการโอกะโช ซึ่งก็คือการแข่งขันสำหรับม้าตัวเมียอายุ สาม ปีของญี่ปุ่น ส่วนแม่ของฟิโอล่าอย่าง Agnes Lady ก็เคยชนะในรายการ Japanese Oak เช่นกัน นี่แค่ฝั่งแม่ก็ตึงมากๆแล้วนะ ส่วนฝั่งพ่อพันธุ์อย่าง Sunday Silence คือพ่อพันธุ์ชั้นยอดที่เปลี่ยนแปลงวงการการเพาะพันธุ์ของม้าญี่ปุ่นมาแล้ว และมีชื่อเสียงโด่งดังอยู่แล้วในตอนที่ไทคิออนเกิด เอาง่ายๆครับ คือต้นตระกูลนี้ก็ไม่ธรรมดามาตั้งแต่แรกแล้วนั่นเอง ซึ่งวัตานาเบะผสมพันธุ์ฟิโอล่ากับ Sunday Silence ใช้เวลา สอง ปีติดต่อกัน ซึ่งเป็นลูกตัวที่ สี่ และ ห้า ของเธอ ลูกคนโตชื่อ Agnes Flight ซึ่งในภายหลังชนะการแข่งขันดาร์บี้ ส่วนลูกคนเล็กก็ชื่อ Agnes Tachyon ของเรานั่นเองครับ โดยในการแข่งเปิดตัวตัว Agnes ลงแข่งที่สนามแฮนชินระยะทาง สองพัน เมตรครับ ซึ่งได้รับการคาดหวังจากแฟนๆแข่งม้าเอาไว้สูงมากครับ เพราะเนื่องจากเป็นถึงฐานะน้องชายของ Agnes Flight ในการแข่งตัว Agnes ได้เอาชนะรีบอร์ดแคสและม้าสายพันธุ์ดีตัวอื่นๆไปได้ถึง สามจุดห้า ช่วงตัว โดยการแข่งในรายการ Radio Tampa High สำหรับม้าอายุ สาม ปี ระดับ จี สาม นะ ซึ่งการแข่งนี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นการแข่งในตำนานเลยนะ ไทคิออนทิ้งห่างคุโรฟุเนะและจังเกิลพ็อกเก็ตเข้าเส้นชัยคว้าอันดับหนึ่งโดยทิ้งระยะห่างถึง สามจุดห้า ช่วงตัว พร้อมกับทำลายสถิติเวลาระยะ สองพัน เมตรของม้าช่วงอายุ สอง ปีของคุโรฟุนิที่เคยทำไว้ในการแข่งก่อนหน้า สรุปก็คือพอมาถึงก็รอทำลายสถิติเก่าของคุโรฟุเนะโชว์ตึงไปอีกหนึ่ง step ครับ ต่อมาในปี สองพันหนึ่ง ทีมของแองเนสตัดสินใจที่จะส่งแองเนสเข้าแข่งขันในรายการยาโยอิโชในระดับ จี สอง ซึ่งมีม้าเข้าร่วมเพียง แปด ตัวเท่านั้น เนื่องจากมีม้าหลายตัวหลีกเลี่ยงในการเจอกับแองเนสครับ ในผลการแข่งขันแองเนสชนะด้วยระยะห่างถึง ห้า ช่วงตัว เอาชนะแมนฮัตตันคาเฟ่ไปได้ ต่อมาในการแข่งขันซัตสึกิโชในระดับ จี หนึ่ง มีผู้คนถึง ห้าสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ที่เดิมพันว่าแองเนสจะชนะ ซึ่งก็จริงครับแองเนสชนะแบบชิวๆเลย ทำให้แฟนๆแข่งม้ารวมถึงสื่อส่วนใหญ่ต่างคาดหวังว่าแองเนสจะคว้าแชมป์ Triple Crown ได้ แต่อย่างไรก็ตามในวันที่ สอง พฤษภาคม พบว่าแองเนสมีอาการเส้นเอ็นอักเสบที่ขาด้านซ้าย ทำให้ต้องถอนตัวจากการแข่งขันดาร์บี้ไป ต่อมาในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาในปีเดียวกัน ก็ได้มีประกาศ retire ของแองเนสขึ้นครับ หลังจากนั้นม้าหลายตัวที่เคยพ่ายแพ้ต่อทาคิออนต่างก็ชนะในรายการระดับ จี หนึ่ง อย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างเช่นคุโรฟุเนะชนะในรายการ เอ็น เอช เค Mile Cup และ Japan Cup Dirt ส่วน Jungle Pocket ชนะรายการดาร์บี้และ Japan Cup และแมนฮัตตันคาเฟ่ชนะคิกะโชและอาริมะคิเนนทำให้แอกเนสยิ่งถูกมองว่าเออแม่งโหดว่ะขึ้นไปอีก จนได้รับฉายาว่า Phantom Triple Crown นั่นเอง ต่อที่ชีวิตหลัง retire ของแอกเนสกันครับ แอกเนสกลายเป็นพ่อพันธุ์ตัวท็อปที่สถานีผสมพันธุ์ชาไดสเตเลียนสเตชัน โดยในปีแรกที่เริ่มผสมพันธุ์แอกเนสก็ให้ลูกที่ชนะการแข่งขันระดับเกรดหลายรายการในปี สองพันหก เป็นหมาชื่อลอจิกกลายเป็นลูกตัวแรกของเขาที่ชนะในระดับ จี หนึ่ง จากการชนะในรายการ เอ็น เอช เค Mile ครับส่วนไดว่าสกาเลตลูกสาวของแอกเนสก็ชนะในระดับ จี หนึ่ง ถึง สี่ รายการ และนางก็ต่อสู้อย่างดุเดือดกับม้าที่ชื่อวอดก้า อย่างไรก็ตามลูกหลายตัวของแอกเนสก็มีปัญหาขาเปาะ โดยลูกของไทคิออนหลายตัวก็ต้อง retire เพราะเอ็นอักเสบหรือกระดูกขาหักเช่นเดียวกับไทคิออนเลย ในปี สองพันแปด แอกเนสก็ได้กลายเป็นพ่อพันธุ์ม้าครอบคลุมหรือ Comprehensive Breeding Sire อันดับหนึ่งของญี่ปุ่นครับ สืบต่อจากพ่อของแอกเนสอย่าง Sunday Silence นั่นเอง และในปี สองพันเก้า ตัวแอกเนสก็ได้เสียชีวิตอย่างกระทันหันด้วยอาการหัวใจวายขณะมีอายุเพียง สิบเอ็ด ปีเท่านั้น ซึ่งก็ถือว่ายังหนุ่มอยู่เลยนะ โดยตัวลูกอย่าง Deep Sky และ Admiral Aura ก็ได้สืบต่อยีนนี้ต่อไป ในปัจจุบันสายพันธุ์ของแอกเนสก็ยังอยู่ผ่านอัคทอสซึ่งเป็นลูกของ Admiral Aura ครับ โดยคำว่า Agnes เป็นชื่อประจำมงกุฎของทาคาโอะวาตานาเบะซึ่งตั้งตามชื่อของ Agnes จัง ไอดอลจากฮ่องกงที่โด่งดังในญี่ปุ่นนะ แม้ว่าตัว Agnes Tachyon Jungle Pocket และ Manhattan Cafe จะเป็นผู้ชนะในรายการ Triple Crown ในปี สองพันหนึ่ง ก็ตาม เพราะว่าแฟนๆ การแข่งม้าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยนับว่าทั้ง สาม เป็น trio แห่งยุคสักเท่าไหร่ครับ เนื่องจากตัวทาคิออน retire เร็วเกินกว่าจะถือว่าเป็นคู่แข่งที่แท้จริงของแมนฮัตตันคาเฟ่ได้ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับข้อมูลของ Agnes Tachyon เจ้าหญิงความเร็วแสงแห่ง Uma musume เช่นเคยครับผมหวังว่าท่านผู้ชมจะพอใจกับคุณภาพผลงานของผมนะ และขอขอบคุณข้อมูลจาก Uma musume วิกิแฟนดอมสำหรับข้อมูลดีๆเช่นกัน ขอให้สนุกกับสาวม้าและตัวละครที่คุณรักต่อไป อย่าลืมยิ้มในทุกๆวันละ สวัสดีครับ